ดีเจอ้อมค่ะ คุณผู้ฟังคะ4 โมงเย็นกับอีก 20 นาทีคุณอยู่กับอ้อมกับ EFM นะคะไล่กันไปนะคะสำหรับเหนื่อยหน่อยนะเจมินายนะคะก่อนหน้านั้นชอบอยู่คนเดียวเพื่อนเตือนแล้วนะคะเราเริ่มต้นชั่วโมงกับอันดับที่1นะคะคุณผู้ฟังกับพี่เป๊กนะคะไม่พูดหน่อยเหรอ พูดไหมล่ะเราอ่ะเวงต้องยอมรับเวลาเจอข้อความเนี้ย เวลาไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอ่ะ
จะถามว่า
ไม่พูดหน่อยเหรอ
เออเหมือนโดนถาม
เราลงเงียบตอนไหนวะหรือว่าเราไม่ได้เปิดไมค์อ่ะ
อืม อืม
หรือคุณผู้ฟังหูดับหรือแบบไม่มีเสียงใช่ไหมพี่กวง
อืมใช่ครับ
หรือบางทีตอนเพลงแจมรัชตะอ่านแล้วไม่ตอบเอาเหมือนด่า
เออๆอืม
ว่าแบบเอ้าทำไมอ่านแล้วพี่หนูอุตส่าห์ส่งมาทำไมพี่ไม่ตอบหนู
อืม
นี่ไงจินตนาการอะได้ป่ะมันไม่ใช่จินตนาการของคุณผู้ฟังนะเป็นจินตนาการของเราการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญนะคะคุณผู้ฟังบางทีเนี่ย เราเข้าใจว่า อีกคนหนึ่งจะเข้าใจแบบเดียวกันและสุดท้ายคุยกันไม่รู้เรื่องคุณเชื่อป่ะ
อืมอืม
เพราะว่าเราจะคิดว่าพูดแบบเนี้ยเรากำลังคุยเรื่องนี้กันอยู่ความเข้าใจมันเป็นแบบนี้สิโว้ย
อืม
ขนาดเราเซตตัวเองพูดเรื่องเดียวกันจุดสตาร์ทเดียวกันปลายทางบางทียังจบทะเลาะกันเลย
ครับ
แล้วอยู่ๆขึ้นต้นตรงลงท้ายมันไม่เหมือนกันป่ะแล้วพูดลอยๆประโยคเดียวมันสามารถเอาประสบการณ์ของแต่ละคนมาหลอมกับประโยคนั้นได้ถูกไหม
ถูกครับ
มันไม่ง่ายเลยนะมันไม่ง่ายเลยนะบางทีมันลอยไป ถึงบอกว่า เฮ้ยเวลาจะสื่อสารอะไรอะเวลาที่เขาบอกว่ามันมีรูปประโยคที่ขึ้นต้นด้วยประธาน
อืม
กิริยา
อือฮึ
กรรมอะบางทีมันช่วยได้จริงๆนะอย่างน้อยมันเป็นการบอกว่าฉันเธอเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยจะทำอะไรอย่างไรถูกป่ะ
อืม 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 ถูกครับ
มีเส้นเรื่องให้หน่อย
อืม
มีกิริยาสักนิด
อย่าลอยๆมา
ไม่ต้องวิเศษมากอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อะคือขยายอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่งั้นมันแบบฮะ
อืมๆ อืม
ไปตรงนู้น
อืม
หลายครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นในความสัมพันธ์ ของใครก็แล้วแต่ บางครั้งเรามักจะเผลอไปว่าเขาต้องเข้าใจเราแหละ
อืม
ไอตัวที่เขา เราคุยกันทุกวันเขาต้องเข้าใจ
อืม
แต่เชื่อไหมคะบางทีอ่ะเขาสะสมความไม่เข้าใจไปได้ทุกวันเหมือนกัน และเราเองก็สะสมความเข้าใจผิดว่าเขาเข้าใจได้เหมือนกันแล้วจนวันหนึ่งมันแตกเพละออกมา
อืม
เราไม่เคยเข้าใจกันอ่ะ มันก็ยากนะ
ใช่
ความสัมพันธ์ที่ดีอ้อมว่ามันเป็นเรื่องของการสื่อสารเป็นอีกทางหนึ่งที่ต้องระวังเหมือนกันนะคะใจเขาใจเราบางทีก็ไม่ได้ง่ายนะไอ้คำคำนี้
อืม
แต่การสื่อสารที่รู้เรื่อง ถึงกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นห่วงอะไรยังไงสื่อออกไปบางทีมัน ก็ดีนะ และการกระทำบางครั้งมันก็สำคัญกว่าคำพูดแต่ไม่ได้แปลว่าคำพูดนั้นจะพูดอะไรก็ได้ แทงกันยังไงก็ได้แล้วไปลูบหลังทีหลังมันก็ไม่ดีปะ
ใช่ครับ
มันก็ต้องไปมันต้องทั้งคู่ปะทั้งสองทางเนาะ คือที่พูดเพราะว่าเรื่องของการสื่อสารมันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆกับคุณผู้ฟังหลายครั้งที่เราผิดใจกันด้วยเรื่องนี้ไหมพี่ขวงคุณผู้ฟัง
ถูก
ความปรารถนาดีที่บางทีสื่อสารพลาดกันนิดเดียวเองอะ
อืม
ตกหล่นไปเป็นคำบางคำชีวิตเปลี่ยน นะคะก็ค่อยๆสื่อสารกันในช่วงวันที่อารมณ์ของเราอาจจะไม่ปกติมากนักเพราะก็ต้องยอมรับวันนี้นะอ่านข้อความคุณผู้ฟังบางคนก็จะบอกเลยว่าแบบ ไม่ไหวจะดูโซเชียล
อืม
บางทีต้องลี้ไปดูอย่างอื่น ก็ต้องลี้แหละค่ะคุณผู้ฟัง ใช่ป่ะ
ถูกครับ
ลี้ไปก่อนอะไรไม่ไหวอย่างที่เราคุยกันแหละ ไม่ไหวไม่รู้บ้างก็ได้แต่สิ่งที่หลายคนบอกว่าวันนี้รู้ก็คือวันนี้เป็นวันล้างท้องใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
ล้างท้องสำหรับการกินเจนะคะ การกินเจจะเริ่มต้นวันพรุ่งนี้คือวันที่3ตุลาแต่เขาจะล้างท้องกันล่วงหน้า1วัน
ครับ
บางคนก็จะเริ่มเจเลย
อืม
เริ่มทานเลยคำว่าล้างท้องก็คือไม่ใช่ว่า อย่าเข้าใจผิดว่าล้างท้องฟาดมาได้หนำใจเลย
กรอกน้ำเข้าไป ไม่ได้
คือวันนี้ซัดวัวกันสัก8 ตัวอย่างเงี้ย
ส่งท้ายอืมๆๆ
เอาให้หนำเอายกทะเลมาไว้ที่นี่ เพราะว่าพรุ่งนี้จะเข้าอะไรแต่ถ้าจะทำอย่างนั้นก็ไม่มีใครว่าป่ะ
อืม อืม
สมมุติวันนี้จะส่งท้าย
อืม
ก็ไม่ได้มีใครว่า แต่ที่เขาบอกว่าให้ล้างท้องกันมันเหมือนแบบค่อยๆวอร์มก่อน บางคนจะค่อยๆวอร์มก่อนอะไรเงี้ยว่าอ่ะลองดูนะคะ ถ้าไม่ไหว ก็ไปทางมังก็ได้เนาะ
ใช่ใช้รถเอาเนาะไม่ต้องถึงกับเลิกอืม
ลดเอาก็ได้ ก็อยู่ที่เจตนาของแต่ละคน
ใช่อืม
ก็ มันไม่ใช่มีแต่เรื่องของอาหารนะ
อืม
ถ้าเจจริงๆมันก็จะต้องมีเรื่องของการแบบว่าถือศีลอะไรหรือเปล่าไม่รู้ก็จำไม่ได้นะ
ใช่ใช่ครับ อืม
ก็แล้วแต่ทั้งหมด จะต้องทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรงนะคะ อย่างดจนเปลี้ยแล้วไม่มีแรงแล้วเพลียบางทีนะพอเราได้ทานอาหารไม่เต็มอ่ะสมองมันแอบไม่แล่นป่ะพี่กบคุณผู้ฟัง
ใช่ครับใช่ถูกครับ
สมองมันตื้อก็อะไรที่มันทานแล้วเป็นประโยชน์กับคุณก็ทานได้ทานหน่อยแต่ที่หลักๆของเจที่เขาไม่ทานคือผักที่มีกลิ่นฉุนใช่ไหม
อือฮึ
ผักแรงๆทั้งหลายใช่ไหมต้นหอมกระเทียมกันป่ะ
ใช่ครับ อาใช่ๆ
ซึ่งถ้ามังเขายังใส่ได้
อืม
ไข่ก็ไม่ได้นะ
ถูกครับ
Dairy product ก็ไม่ได้ใช่ไหม Dairy product อะ
ใช่ครับ
พวกนมชีสอย่างนั้นไม่ได้
ใช่ๆเครื่องในอะไรอย่างเงี้ยก็ห้ามอืม
โอ้เหลืออะไรบ้างก่อน เหลือโปรตีนเกษตรเหลือผักนั่นแหละ
อืมผัก
ก็คือผัดผักทั้งหลายต้ม
อื่นๆอืม
คืออะไรมันก็น่ากินนะเวลาเขาทำโอ้ยผัดหมี่ก็น่ากิน
ใช่ผัดหมี่น่ากิน
แต่ของว่าไม่เป็นไรไม่กิน ชีวิตปกติดีกว่า
อา
แค่เลี่ยงเนื้อใหญ่ๆช่วงนี้ก็ได้นะพี่กวงนะ
ใช่ครับใช่
แล้วแต่ถนัดแล้วแต่สะดวกแล้วขนมก็ต้องเลือกขนมที่ไม่มีไข่ด้วยนะ
ใช่
ขนมไทยอยู่อันนึงที่ไม่มีไข่คุณรู้จักขนมนี้ไหมคุณผู้ฟังที่เป็นเด็กอาจจะไม่ค่อยคุ้นป่ะ ขนมน้ำดอกไม้
อือฮึ
รู้จักไหมถ้ามันเหมือนของจีนของจีนเขาเรียกจูกล้วยป่ะ
ใช่แต่ของเราจะเป็นสีต่างๆอืมจุ๋ยกล้วยจุ๋ยกล้วยอืม
จูกล้วยจูกล้วยมันจะจุย กล้วยหรืออะไรทั้งหมดแต่คนละแป้งนะแต่ทรงมันทรงเดียวกันนะไอ้เป็นหลุมหลุมอ่ะแต่น้ำดอกไม้มันจะหวานไง
อืม ใช่ครับ อืมมีกลิ่นหอมๆของเรา
ซึ่งมันหายากจังอ่ะ
ใช่
มันหาได้ที่ไหนอ่ะ
ร้าน
หายาก
ที่เขาขายขนมไทยมีอยู่ร้านหนึ่งจะมีอืม
ใช่แต่หายากมากอะทำไมไม่ค่อยมีนะถ้วยฟูก็ไม่ค่อยป่ะ
อือฮึ
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เพราะว่าถ้าเป็นขนมน้ำดอกไม้อันเนี้ยมันจะไม่มีไข่
อืมไม่มีขายใช่
มันจะง่ายนะแต่ถามว่ามีอะไรมีน้ำตาล
ใช่
พอน้ำตาลกินไปเยอะๆสักพักน้ำตาจะมาเพราะว่ารู้สึกอ้วน
อือฮึ
<laughs> รู้สึกอึดอัดแต่น้ำตาก็จะมาตามน้ำตาลเอาให้แต่พอดีค่ะคุณผู้ฟังใครที่จะเริ่มกินนะคะก็ขอให้กินเพื่อสุขภาพของตัวคุณด้วยและความสบายใจให้ดีค่ะ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น ออสเทค อาหารสุนัขและแมว น้องหมาก็รัก น้องแมวก็ love มันฝรั่งแท้ทอดกรอบ เล ที่หนึ่งในใจ เท่านั้นเล และเริ่มเจ็บคอ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus
อังคารหน้าหมอบีไม่ได้มาคนเดียว ไม่ได้พาแต่ไม่ใช่ว่าหมายถึงว่าเขาพาใครมาที่เรามองไม่เห็นนะคะ คนที่จะมาด้วยเนี่ยเรามองเห็นเลยแหละน้องขวัญอุสามณีเป็น friend ของหมอบีอีกทีอาจจะมานั่งอยู่ตรงนี้2 ชั่วโมงกับอังคารคลุมโปงกับเรานะคะเผ็ดเต็มขวดซีดเต็มคำน้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยงตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยครบรสจบในขวดเดียวออสเทคอัลตราอาหารเปียกซองทูน่าเนื้อขาวคุณภาพเกรดคนรับประทานเนื้อนุ่มหอมโดนใจเหมียวนึกถึงออสเทคเล่จะกินขนมทีไรต้องเลเท่านั้นเพราะเป็นมันฝรั่งแท้กรอบอร่อยเต็มรสชาติที่หนึ่งในใจเท่านั้นเล อย่าปล่อยให้ชีวิตสะดุดถ้าเริ่มเจ็บ <laughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus สเปรย์บรรเทาอาการเจ็บคอค่ะ
อังคารคลุมโปง X